ธรรมะปฏิบัติต่อนะโดยการวิปัสสนาด้วยน้ำมนต์ไปมาแล้วก็ไปให้สุดนะ การทำหรือว่าการทำไอ้กรรมฐานเนี่ยโดยคนอื่นนะหรือว่าการทำฐานที่จะต้องได้รับการกระตุ้นจากคนอื่นอันนี้เป็นการ กระตุ้นโดยตรงจากคนอื่นนะ อาจจะ พอเห็นหัวข้ออาจจะดูดราม่าหนักไปกว่าการกรรมฐาน การทำวิปัสสนาด้วยสวดมนต์ด้วยนะ การสวดมนต์คือที่เล่ามาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอานาปานสติกายคตาสติอะไรพวกนี้หรือว่าแม้กระทั่งการสวดมนต์เนี่ยที่ EP ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นธรรมะปฏิบัติที่เกิดจากการปฏิบัติของตัวเราเองนะเป็นวิปัสสนาหรือว่าการเห็นแจ้งขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง ด้วยตัวของเราเองนะไม่ว่าจะเป็น อานาปานสติเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะหายใจเข้าดูลมหายใจเข้าหายใจออกใช่ไหม หรือว่ากายคตาสติเนี่ยคือการเคลื่อนไหว ร่างกายไปมาแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำของเราเอง นะแม้แต่การสวดมนต์นะที่ EP ที่แล้วเนี่ยอันนั้นก็เป็นธรรมะปฏิบัติที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอ้ กรรมฐานหรือเป็นตัวทำวิปัสสนา อย่างหนึ่งที่จะเห็นจิตการทำงานของจิต คราวนี้มา <laughs> จะมาเป็นในสำหรับผู้ที่มีอินทรีย์ที่อ่อนนะแล้วก็มีใช้มาถึงปัจจุบันนี้นะ ก็คือการ วิปัสสนาด้วยน้ำมนต์นี่แหละน้ำมนต์ที่เราพากันไปวัดเนี่ยที่กำลังมีกันทำอยู่ทุกวันเนี่ยนะอันนี้มันก็จะเจือด้วย วัฒนธรรมประเพณีอาจจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีเดิม เข้าไปด้วยนะซึ่งก็เป็นวิธีกรรมฐานโดยคนอื่น นี่ก็สามารถทำกรรมฐานได้เหมือนกัน นะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการฟังสวดมนต์นะEP ที่แล้วนี่เป็นการสวดมนต์เองนะสวดมนต์เองท่องปากขึ้นใจแทงตลอดแล้วเราสามารถจะเห็นจิตในการทำงานได้ อันนี้การฟังสวดมนต์เนี่ย ก็เหมือนกับเราไปฟัง สวดมนต์ในงานศพในงานขึ้นบ้านใหม่อะไรแหละเราฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะ เราฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่า เราสามารถที่จะ ฟังแล้วรู้ว่า ฟังบ่อยๆเนี่ยเราไปฟังบ่อยเรารู้ว่า เทศดีเทศไม่ดีหรือว่าเทศถูกไม่ถูกอะไรเราสามารถจะรู้ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ตรงนั้นมันตรงที่ว่าเราฟังไปกำลังเพลินอยู่กับ ไอ้เสียงสวดมนต์เนี่ย โดยเฉพาะผู้ที่มาสวดมนต์ทำวัดอยู่เป็นประจำ ได้ฟัง เทศเนี่ยคราวนี้เราไม่ได้สวดเองนะ มันจะอยู่ในเป็นการฟังจากการฟังของเราเนี่ย และคราวนี้มันผิด คือมันมีจิตของเราเนี่ยมันจะปุ้งขึ้นมา <laughs> มันจะเห็นจิตของเราปุ้งขึ้นมาเราจะเห็นภาพนั้นเลยอันนี้ก็สามารถจะเป็น ตัววิปัสสนาได้อีกตัวหนึ่งนะ คือ คนอื่น พระเทศอยู่หรือว่าพระสวดอยู่เนี่ยเราฟังฟังฟังไปแล้วก็จิตเราปุ้งขึ้นมาเราเห็นจิตเราทัน อันนี้ก็เป็นการวิปัสสนาอันนี้เป็นการก็เรียกว่าเห็นวิชาหนึ่ง เห็นวิชาหนึ่งว่าเอ้าอันนี้เนี่ยจิตของเราไปเห็น ไอ้ตัวความคิดนี้เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ทำได้นะเป็นไปได้เพราะว่าการสวดมนต์การฟังการสวดมนต์หรือฟังการฟังบรรยายธรรมก็แล้วแต่นะซึ่งการฟังบรรยายธรรมเนี่ยเหมือนกับฟังหลวงพ่ออยู่เนี่ยเราไม่ได้คิดตามสิ่งที่หลวงพ่อพูดไปทุกคำหรอก จิตของเรามันจะปุ้งออกไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ฟังได้คือการที่จะฟังหลวงพ่อได้เข้าใจเนี่ยควรจะฟัง 2-3 ครั้งอย่างน้อยนะ คุณถึงจะเข้าใจเนื้อหาได้หมดว่าจิตของคุณ มันไม่ได้อยู่ต่อเนื่องตลอดเวลามันจะพุ่งออกไปพุ่งออกไปแต่สำหรับท่านใดที่ จิตยังอ่อนไหวอยู่เนี่ย <laughs> มันยังไม่สามารถจะทำได้แต่ว่าคุณฟังบ่อยๆแล้วคุณจะเห็นได้ ยกตัวอย่าง การไปสวดมนต์ตามบ้านก็ดีไปสวดไม่ว่าจะเป็นงานสีดำสีขาวอะไรหรือว่างานมงคลอะไรต่างๆพระก็จะไปสวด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 ตั้งแต่บทเดิมแหละก็เรียกว่า ถ้าเป็นธรรมหานิกายก็จะสวด7ตำนานแต่ถ้าเป็นธรรมยุทธ์เนี่ยก็จะสวด12ตำนานนะอยู่ในงานนั่นแหละนะคราวนี้เราฟังสวดประจำประจำแล้วคราวนี้มันจะมีจิตของเราเนี่ยมันจะปุ้งปุ้งปุ้งออกไปนะถ้าเราไปเห็นทันอันนั้นอ่ะ เป็นส่วนที่ช่วยคราวนี้ สำหรับผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนจริงๆเนี่ยก็คือพระท่านก็จะมีการประพรมน้ำมนต์นะเพื่ออะไรเพื่อเรียกสติให้เรากลับมาที่กาย <laughs> เป็นการทำกรรมฐานอย่างหนึ่งนะ <laughs> เป็นการทำกรรมฐานโดยคนอื่นคือพระท่านก็จะ ปะพรมน้ำมนต์ไปแม้เราไปถูกตัวเราเราจะรู้สึกเย็นเนี่ยถ้าเรารู้สึกเย็นเนี่ยนี่แหละคือการทำให้จิตของเราเนี่ย ทิ้งจากความคิดเนี่ยมาอยู่ที่กาย คือรู้สึกเย็นนะรู้สึกเย็นเนี่ยนี่เป็นธาตุน้ำนะจะรู้สึกเย็นคือทำอย่างนี้แล้วก็ทำบ่อยๆหรือบางคนอาจจะพอฟังจากพระเทศพระสวดมาแล้วจิตมันเริ่มนิ่งแล้ว พอมันเริ่มนิ่งแล้วได้พรมน้ำมนต์เข้าไปอีกแล้วก็มันจะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเพราะว่าจิตมันกลับคืนมา จิตมันกลับคืนมาที่กาย ทำให้เรา เนี่ยสามารถจะเห็นการทำงานของจิตได้ นะอันนี้การปรับพรมน้ำมนต์เนี่ยซึ่งก็เป็นก็เรียกว่าเป็นกุศโลบายของไอ้ พระ ซึ่งมันอาจจะ อะไรเขาเรียกว่าอาจจะเจือด้วยความเป็นเรียกว่าเป็นพิธีกรรมดั้งเดิมของไทยด้วยนะศาสนาเดิมของไทยมาเป็นมารวมกันนะแต่ว่ามันก็สามารถใช้ได้นะสามารถใช้ได้สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มี ภาษา มันไม่มีหนังสือหนังหาที่จะอธิบายหรือว่ามาบอกมาเล่าให้พวกเราฟังได้ ทันได้เพื่อให้ความเข้าใจในเกิดความรู้ความเข้าใจก็อาศัยไอ้พวกนี้แหละไอ้น้ำมนต์เนี่ยนะมาปะพรมเพื่อที่จะเรียกสติกลับคืนมาเนี่ยเป็นกุศโลบายหนึ่งของครูบาอาจารย์ ยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มี ใช้ไม้ตีโดยอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ว่ามีเฉพาะใน ศาสนา เซนนะศาสนาเซนเขาเคยใครเคย ไป ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาเอานี่แหละก็ใช้หลักอันนี้คือ ให้เราทำสมาธิ พอใครทำสมาธิ ไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าคนผงกสับผงกหรือง่วงเหงาหานอนหรือว่าไม่สามารถจะนั่งได้ ตรงตามปกติได้เนี่ยอาจารย์เขาก็จะเอาไม้เลยถือไม้ ไปฟาดลงไปกลางหลังไปเนี่ยอันนี้ถ้าใครเห็นไปดูใน YouTube อะไรก็มีมาให้ดูนะนี่ของเซนนะที่เขาไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ซึ่งไอ้นี้เนี่ยอยู่เมืองไทยก็มีนะ เมืองไทยสมัยก่อนก็ใช้ไม้เรียวนี่แหละใช้ไม้เรียวนี่แหละจะพาให้ลูกศิษย์ลูกหานั่งเสร็จแล้วก็เอาไม้เรียวเนี่ย ไปตีหรือไปสะกิดเพื่อที่จะให้เรียกสติกลับคืนมานะใช้ไม้เรียวนะโดยเฉพาะว่าครูบาอาจารย์ที่ใช้จนเป็นการเฆี่ยนหรือตีนักเรียนมาจนถึงวันนี้ ในวันนี้ยังอาจจะยังเหลืออยู่บ้างในบางโรงเรียนที่ยังใช้ไม้เรียวอยู่นะในยุคของหลวงพ่อนี่ก็ใช้ไม้เรียวมาตลอดนะเป็นการเรียกสตินะเนี่ย เรียกสตินะซึ่งทุกวันนี้ก็ใน สำนัก ของผู้ปฏิบัติธรรมหลายๆสำนักก็ใช้ ไม้เนี่ยไปสะกิด ผู้ที่ปฏิบัติธรรมที่พอนั่งสมาธิแล้วก็จะง่วงเหงาหานอนโงกเยกโยกเยกอะไรพวกนี้นะจะต้องเอาไม้เนี่ยไป ตีหรือไปสะกิด เพื่อที่จะให้ เรียกสมาธิเรียกจิตกลับคืนมา ที่กายเนี่ยอันนี้นะก็เรียกว่าการเรียกสติโดยคนอื่นนะซึ่งเป็นการกระทำโดยตรงนะอันนี้เป็นการกระทำโดยตรง ของผู้ที่ ฟังพระสวดฟังเดี๋ยวนี้นะฟัง ปะพนมก็ปะพนนี้คือเห็นด้วยโดยตรงนะ จากคนอื่นนะ อันนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่มี เขาเรียกว่าอินทรีย์อ่อนนะแต่ก็เป็นไม้ตีก็จะเป็นพวกนักเรียนอะไรพวกนี้นะหรือว่าพวกเด็กๆนะส่วนปะพรมน้ำมนต์นี่ก็จะเป็นผู้ฟังสวดมนต์อันนี้ก็จะเป็นทั่วไปที่เราเอามาใช้ แต่ว่าถ้าหากว่าการเรียกสติด้วยคนอื่นด้วยสิ่งของอื่นเนี่ยที่คนอื่นทำไว้ให้เนี่ยอันนี้จะทำ EP หน้าเดี๋ยวนะ กลัวมันจะไม่ทันเวลาสำหรับการที่จะลงไปใน EP เดียวนะ ก็จะ มาเล่าถึงการพูดที่ธรรมะจากการปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้ ใช้วิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะปลุก สติเพื่อจะให้เราเป็นผู้ตื่นเนี่ย ได้อย่างชนิดเดียวมันหลายคนหลายจริตนิสัย ถ้าหากว่าท่านใดฟังจาก ดูจาก พระไตรปิฎกหรือว่าฟังอย่างอื่นก็จะมีการบรรลุธรรม ของหลายๆคนจะไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่เหมือนกันเลยโดย มันเป็นการปลุกสติ ของแต่ละคนขึ้นมานะ การปลุกสติขึ้นมาที่เป็นผู้ตื่นเนี่ยมันจะมีผู้รู้ผู้ตื่นผู้รู้เนี่ยคือผู้ที่กำลังทำกรรมฐาน จนทำให้เราเกิดตื่นขึ้นมาเนี่ย ไอในช่วงที่ทำกรรมฐานอยู่เนี่ยมันต้องมีวิธี หลายวิธีไม่มีใครทำวิธีเดียวแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เลยไอ้ที่บางทีเขาก็เล่าที่เล่ามาในพระไตรปิฎกก็ดีเล่ามาในเรื่องเล่าจากต่างๆครูบาอาจารย์เล่ามาก็ดีมันเป็นเรื่องที่เขาเล่ามาทั้งนั้นแหละเราเองเนี่ย จะต้องมาทำดูเองว่ามัน ไอ้วิธีนี้มันเหมาะสำหรับเราไหมมันเป็นเขาเรียกว่า มันถูกจริตกับเราไหมเนี่ยหลายคนว่ามัน จริตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะมันเป็นเรื่องที่ว่า จริตของคนเนี่ยมัน จะชอบเรื่องนี้หรือว่ามันไปทำเรื่องนี้แล้วมันสติมันมา หรือว่าจิตคนมันเป็นไปโน้มเอียงไปทางนี้เอายกตัวอย่างเอาง่ายๆเรื่องของ ไอ้ จิตที่เป็นฌานกับจิตที่เป็นญาณ คือบางคนเนี่ยพอนั่งปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถจะเข้าสมาธิได้เป็นลำดับคือสามารถจะตัดอารมณ์ภายนอกหรือว่าสิ่งรบกวนภายนอกเข้าไปสู่สมาธิได้ไว นั่งแป๊บเดียวก็เข้าไปแล้วนี่คือผู้ที่มีจริตไปทางฌาน จริตไปทางฌานคือตัดอารมณ์ภายนอกไปให้มันอยู่เกาะอยู่อารมณ์เดียว ครับอีกหนึ่งก็คือผู้มีจริตไปในทางปัญญาหรือว่าไปทางญาณ คือไม่สามารถที่พอเข้าไป เขาเรียกว่าทำกรรมฐานอยู่กับอะไรหนึ่งนานๆจะปวดหัวปวดท้องหรืออึดอัดไปหมดแน่นไปหมดให้มานั่ง ดูลมหายใจเนี่ยดูไปสัก เสียค่า 2-3 นาทีนี่ก็อึดอัดเนี่ยพวกนี้ไอ้พวกนี้เขาจะไม่มีจริตไปในทางฌาน นะ จะไม่ก็จะหงุดหงิดจะไม่สามารถใช้ไปอันนี้ก็มีก็ใช้เป็นแค่เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิคือให้รู้สึกตัวเป็นคราวๆไป นะอันนี้ก็มีจริตไปในทางญาณหรือไปทางปัญญา อันหนึ่งผู้ที่มี ไปทางสมถะก็คือพอ นั่งสงบนิ่งแล้วก็จิตก็จะรวมไปพอต้องพุทธภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไปแล้วจิตก็จะรู้ ลงมาอันเนี้ยพวกนี้จะมีจริตอยู่แบบหนึ่งเป็นจริตแบบทางฌานอีกผู้หนึ่งนี่ก็จะเข้าแบบนี้ไม่ได้จะปวดหัว อึดอัดมากอันนี้จะเป็น จะต้องมาใช้ การคณิกสมาธิคือไม่รู้ตัว เป็นครั้งๆไปเป็นคราวๆไป ใช้กายคตาสติในการปฏิบัติหรือในการทำกรรมฐานอันเนี้ย เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีจิต อย่างไรเนี่ยเราจะต้องไปปฏิบัติดูก่อนนะเราถึงจะรู้ว่าเราเหมาะที่จะทำอะไรบางคนเนี่ยไปตั้งสมาธิแล้วจิตดิ่งดิ่งดิ่งแล้วก็จะมาพอจิตดิ่งดิ่งลงไปแล้วจะอยากจะมาทำไอ้ กรรมฐานของเขาเนี่ยต้องให้จิตมันนิ่งก่อนแล้วค่อยมาทำนะ ค่อยมาทำกรรมฐานที่มันเป็นวิปัสสนา ส่วนที่ผู้ที่ เข้าจิตไม่ได้เข้าดิ่งไม่ได้นี่ก็ให้ทำวิปัสสนาไปเลยนะคือให้รู้ตัวไปเลยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือลักษณะของจริตของแต่ละคน เพราะฉะนั้น ธรรมะปฏิบัติเนี่ยมันต้องทดลองมันต้องไปทำดูอย่าเพิ่งไปคิดเอาว่าโอ้ยฉันไม่ชอบอันนี้ฉันอยากจะทำอันนั้นอันนี้มันไม่ใช่คุณจะต้องลองทำดู ถ้าคุณไม่ดูคุณจะไม่รู้เลยว่าไอ้จริตที่แท้จริงของคุณคืออะไรเพราะว่าคุณมัวแต่คิด คนส่วนใหญ่ถึงไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ ตลอดรอดฝั่ง เพราะอะไรเพราะมัวแต่คิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คิดแล้วก็ทำไปคิดแล้วก็ทำคือมันทำอยู่บนความคิดไม่ได้ทำอยู่โดยกรรมฐาน ที่มันเป็น กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนาและก็ธรรมานุปัสสนาถ้าคุณไม่อยู่ในสติปัฏฐานสี่เนี่ย มันก็ไม่ใช่ทางเส้นเอกที่จะไปอันนั้นมันคุณอยู่ในสังขารนะคุณมันเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณคือมันจะไป อย่างมากที่สุดคุณก็จะได้แค่วิปัสสนูคือ มันคิดว่า คุณคิดว่ามันเป็นสมาธิคุณคิดว่ามันเป็นกรรมฐาน มันเป็นวิปัสสนูปกิเลส มันเป็นวิปัสสนูไม่ใช่วิปัสสนานะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องลองทำดูอย่าเพิ่งไปบูลลี่ว่าเอ้ยไอ้น้ำมนต์มันจะทำได้ยังไงเนี่ยไอ้หรือว่าฟังสวดมนต์ทำได้ยังไงนะให้ลองไปคุณไปทำดูคุณไปฟังดูคุณไปทำตามที่หลวงพ่อแนะนำเลยดูแล้วคุณจะเห็นและเข้าใจได้เองจ้ะ